สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เคลียร์ชัดน้ำรพีภัทรแจ้งด่วนสายปริศนาเข้าไปยืมเงินเพื่อนดาราโหน่งลั่นเพิ่งรับสาย ลั่นเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงถึงกับอัดคลิปประกาศน้ำรพีภัทรแจ้งด่วนหลังมีสายปริศนาเข้าไปยืมเงินเพื่อนเพื่อนพี่พี่นักแสดงโหน่งชะชะช่าโผล่เมนเพิ่งได้รับสายด้วยพระเอกดังน้ำรพีภัทรรีบโพสต์คลิป ชี้แจงด่วนหลังมีคนโทรมาแจ้งทางภรรยามีคนอ้างชื่อน้ำไปยืมเงินดารานักแสดงเพื่อนพี่น้องคนในวงการว่า วันนี้ผมจะมาชี้แจงหน่อยช่วงที่ผมถ่ายรายการอยู่วันนี้ถ่ายที่เขาใหญ่แต่ช่วงจังหวะที่ทำงานอยู่ก็มีคนโทรเข้ามาหาภรรยาผมบอกมีคนโทรบอกว่าพี่น้ำโทรไปยืมเงินคนโน้นคนนี้เพื่อนเพื่อนนักแสดงพี่พี่นักแสดง ผมบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงแล้วซึ่งเป็นเบอร์แปลกๆยังไงก็อยากจะเตือนภัยพี่น้องทุกคนว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงผม สภาพคล่องการเงินผมดีถ้ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรเข้าไปหาแบบนี้ตีไปได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นมิจฉาชีพอยากเตือนภัยใช้วิจารณญาณผมใช้เบอร์เดิมเบอร์เดียวมาตลอด และไม่ใช่วิสัยของผมที่จะโทรไปยืมเงินพรรคพวกพี่น้องแบบนี้แต่น่าสงสัยอย่างหนึ่งไอ้คนคนนี้มันมีเบอร์ผู้จัดการนักแสดงหรือพี่น้องนักแสดงของเราได้ยังไงต้องระวังให้ดีผมเองไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน โดยคนบันเทิงเข้ามาแซวขอยืมเงินอาทิอู่นวพลบอกว่าผมรบกวนสัก สองพัน ได้ไหมครับจะเอาไปตีบะหมี่หยอกหยอกคิดถึงนะครับน้ำก็มาตอบว่าสำหรับพี่ไม่ต้องยืมผมเลี้ยงได้เสมอครับ ขณะที่โหน่งชะชะช่าเข้ามาคอมเมนต์เพิ่งโดนเลยว่าพี่โดนเมื่อคืนนี้มันบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อไก่ไก่สวยมันให้พี่ไปโอนเงินที่เซเว่นแล้วพี่ก็ยังคิดในใจว่าน้ำไม่ใช่คนแบบนั้นเป็นคนขี้เกรงใจคน แต่มันบอกว่าโอนให้มันด่วนเลยเดี๋ยวไก่หลุดมันพูดกับพี่แบบนี้แต่ดีนะที่พี่เอาเบอร์ลูกน้องโทรไปหามันแล้วมันก็บอกให้พี่โอนตังให้มันด่วนพี่บอกว่าพี่ไม่มีบัญชีในโทรศัพท์มันก็เลยให้พี่ไปโอนเซเว่น ซึ่งน้ำก็มายืนยันว่ามิจฉาชีพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ